ทำอย่างนี้แหละสไตล์ไทย ถามมวยไม่พนันบ่อนอยู่หน้าเวที ทำไมไม่เข้าใจบางทีมือถือตาภาษาจีนเป็นอย่างนี้ทูถ้าหากผมมีสติกเกอร์วิเศษ ลองไม่ได้ เอาใหม่
กูยังคิดบทไม่ออกเอ้ย พี่เฟรมอยู่ไหน โทรหาพี่เฟรมดิโทรหาพี่เฟรมดิ
พี่แกอาจจะใส่เสื้อม่วงอยู่
โทรศัพท์ก็มีมั้ย
ฮะ
โทรศัพท์อยู่ในมือ
กูไม่มีตังค์
โอ้
เอากูไหม
เงียบๆได้ปะ
กูจะแปะมันว่าทำไมสีดำชอบใจที่เห็นรถ
เงียบๆได้ปะเงียบๆได้ปะ
เงียบ
ฮัลโหลพี่เฟรม พี่เฟรมว่างปะ ช่วยคิดบทไอ้ที่ไหนอะของประธานนักเรียนบทประธานนักเรียน อะไรนะ หลังอาคาร5โอเคเดี๋ยวไป ไปหลังอาคาร
นี่คือเรียลิตี้ของประธานนักเรียนโรงเรียนจังหวัดสุราษฎร์ธานี ดูสิว่าเขาจะไปไหน
เอาละครับ
แต่เป็นธรรมชาติเลยผมนี่มันเรียลิตี้นะ
ถ่ายจริงวะมึงถ่ายจริงวะ
นี่มันเรียลิตี้นะ
ถ่ายอยู่
นี่มันเรียลิตี้นะภูมิ เรามาดูกันครับว่า ภารกิจแรก ของ Poomy Kung
กูว่าละกูกำลังพูดอยู่พอดี
ฟังผมเก็บเกม แล้วสัตว์เลี้ยงของเขาล่ะ เขาทิ้งไว้ที่ไหน
เขาเจอสัตว์เลี้ยงไม่ใช่
พอเจอสัตว์เลี้ยงของเขาแล้วนั่นคือกริดคุง
เขาคือกริซซี่ กริดคุงกริทะลูกริทะลีกริตุ้งติ้งเรียกอะไรก็ว่าไป
คมกริบสุดหล่อเหลาลังการ
เอาไม้เอาโอเคครับผมผ่าดงป่าผ่าพายุไฟ
ชน และรถยนต์
ผ่ารถที่ขับรถไม่ดูทาง แต่ขณะนี้ผมก็เดินทางมานานนับ30
มึงขำหน้าอย่างนี้
ปี
ประธานนักเรียนยังไม่อาบน้ำใส่ชุดเดิม
เพราะว่าเขาจะใกล้ถึงจุดหมายหรือยัง
เรื่องรายงานครับผมคือโฆษกภาคสนาม ผมชื่อว่า
เอา
ใช้แต่เสียงครับงานนี้ผมไม่ออกหน้าครับ
โคตกภาคสนามขี้อายนะครับขออภัย
เอาละครับเมื่อถ่ายไปทางนู้นนะครับก็จะเห็นฝูงอะไรสักอย่างฝูงช้างฝูงลิง
นี่คือสรรพสัตว์ในดินแดนแอฟริกา
กูอายเขา
แต่บ้านและโทรศัพท์เข้าครับ ครับ
ครับตอนนี้เราตามหา
อยู่ลานสูง
บุรุษผู้ชื่อว่าเฟรม ท่านหายไปไหนไม่รู้ เราตามหามานานนับ30
ไปเลยครับ
ปี และในวันนี้
โอเคเราอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเราไป
จะเป็นวันที่เรารอคอย
ไปนะบ๊ายบาย
ไปไกลๆ โอเคครับตอนนี้เหลือแต่ผมคนเดียวมาดูเขาว่าเขาจะเจอพี่เฟรมอย่างที่เขาหวังไหมติดตามต่อกันในรายการ Reality of the Poomy คุง และแล้วความพยายาม30 ปีของภูมิซ่าหลุยก็สำเร็จจนได้มาดูครับว่าเขามาเจอเขาเพื่ออะไร แล้วเสื้อใส่อะไร
อยากดูอ่ะ L ได้ไหม
ขอพักรายการระหว่างที่พี่เขาซื้อเสื้อแป๊บหนึ่งนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเอวพี่อยู่นี่แต่ขายาว
นั่นเอว
เฮ้ย กี้คืออยากดูอ่ะอยากเพราะว่าปกติคือพี่ใส่ไซส์ M ทุกตัวไงปกติใส่ไซส์ M หมดตอนเนี้ย ไม่เอากระดาษมาเหรอ
ไม่เอามา ฟังสด
ครับ ตอนนี้เรา ไปพัก กันก่อนนะครับ และมาพบกันใหม่ใน Reality of the Poomy Show สวัสดีครับ
ครับในฐานะที่ผมเป็นประธานนักเรียน และต้องใช้สื่อในการประชาสัมพันธ์ข้อมูลให้กับเพื่อนนักเรียนและคุณครูในโรงเรียนได้ทราบอย่างทั่วถึงและรวดเร็วนะครับหากผมไม่มีสื่อที่ดีอาจทำให้ข้อมูลล่าช้าและผิดพลาดได้ซึ่งผมคิดว่าสื่อเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากครับ ซึ่งในชีวิตประจำวันนี้ มีสื่อเป็นจำนวนมากเช่น การสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตผ่านสังคมออนไลน์หรือที่เราเรียกกันว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับหรือแม้กระทั่งการถ่ายทอดข้อมูลผ่านสื่อวิทยุโทรทัศน์ ก็ล้วนเป็นวิธีที่มีความถูกต้องแม่นยำและรวดเร็ว สุดท้ายนี้ ผมคิดว่า
พ่อ เฮ้ยจะดีอยู่แล้วเอกหัวเราะทั้งพ่อเลย
เอาไว้
อะไรอะ
กูก็ 2 3
ไอ้เหี้ยเดินมาเดินต้นไม้
1 2 3
ในฐานะที่ผมเป็นประธานนักเรียนและต้องใช้สื่อในการประชาสัมพันธ์ข้อมูลให้แก่เพื่อนนักเรียนและคุณครู
ไอ้เจ้าหัวเราะเอ้มึงไปไกลๆเลยมึงไปไกลๆเลยทีนี้
โอเคแจ็คก็คุยเดินไปไกลกูจะไม่มองมือ
มึงเอาเบื้องหลังไม่ต้องลง YouTube เลย2 3
ในฐานะที่ผมเป็นประธานนักเรียนและต้องใช้สื่อในการประชาสัมพันธ์ข้อมูลให้กับเพื่อนนักเรียนและคุณครูในโรงเรียนได้ทราบอย่างทั่วถึงและรวดเร็วนะครับ หากผมไม่มีสื่อที่ดีก็จะเป็นการยากที่จะประชาสัมพันธ์ข้อมูลให้เพื่อนนักเรียนและคุณครูได้ทราบอย่างรวดเร็วเอ้ยเฮียเอ้ยกูพูดมั่ว เอาไหมเอาไหมกูอ่านไม่ออกตรงนี้
2 3
ใน
ไอ้ไม่ต้องอื่นเอ็มเลย
ไอ้
เฮียมีปัญหาอะไรกับนั่นได้ไหมตอนพูด
กูผม ยิ้มได้แต่อย่ายิ้มเกิน 1 2 3
1 2 3
ในฐานะที่ผมเป็นประธานนักเรียนและต้องใช้สื่อในการประชาสัมพันธ์ข้อมูลให้แก่เพื่อนนักเรียนและคุณครูได้ทราบอย่างทั่วถึงกันและรวดเร็วนะครับ หากผมไม่มีสื่อที่ดีอาจทำให้ข้อมูลล่าช้าและผิดพลาดได้ ซึ่งผมคิดว่า ในปัจจุบันสื่อเป็นสิ่งที่สำคัญมากซึ่งในชีวิตประจำวันมีสื่อเป็นจำนวนมากเช่น การสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตผ่านสังคมออนไลน์หรือที่เราเรียกกันว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับหรือแม้กระทั่ง การถ่ายทอดข้อมูลผ่านสื่อวิทยุโทรทัศน์ ถ้าเป็นเอ้ย อะไรวะ
กูภาษาอันขับมาด้วยกูคิดได้ว่ากูทรมานมากกูต้องแบบ พอจะยิ้มปั๊บกูจะ
สาม
สาม
ในฐานะที่ผมเป็นประธานนักเรียนและต้องใช้สื่อในการประชาสัมพันธ์ข้อมูลให้แก่เพื่อนนักเรียนและคุณครูได้ทราบอย่างทั่วถึงและรวดเร็วหากผมไม่มีสื่อที่ดีอาจทำให้ข้อมูลล่าช้าและผิดพลาดได้สื่อจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ ซึ่งในชีวิตประจำวันมีสื่อเป็นจำนวนมากเช่น การสื่อ อย่าหัวเราะดิ
นี่มันเกิดเอาไว้อะมันเริ่มไว้ตั้งแต่แรกใช่ไหมว่ามึงคิดดู
ไม่
มึงพูดอะหน้ามึงอย่างเงี้ย
โอเค กูจะเป็นไอ้เหี้ยนี่ ทำมาอย่างงี้โอเค หนึ่ง ไม่ต้องเห็นกันเลยหนึ่งสองสาม
ในฐานะที่ผมเป็นประธานนักเรียนและต้องใช้สื่อในการประชาสัมพันธ์ข้อมูลให้แก่เพื่อนนักเรียนและคุณครูไอ้เจ้าอย่างเดี๋ยวหัวเราะดิไอ้สัตว์เอ้ย
มึงอย่ามองหากูดิ สองสามเฮ้ยเดี๋ยวดัง ไอ้เหี้ยดังเกิน มีแต่แก้ผ้าด้วย
เป็นธรรมชาติไงไม่เป็นไร
จบการชีวิตดอ เริ่มใหม่แล้ว
เป็นนี่โอเค นับ 1 2 3เลย
ต่อ
หนึ่งสองสาม
เอาพูดไปลองพูดคำไปคำ
พูด แม่งช่างเชื่อม
ในฐานะที่ผมเป็นประธานนักเรียนและต้องใช้สื่อในการประชาสัมพันธ์ข้อมูลให้แก่เพื่อนนักเรียนและคุณครูได้ทราบอย่างทั่วถึงกันและรวดเร็วหัวเราะว้าวเหรอ หากผมไม่มีสื่อที่ดี ก็ กูขอยืนตรงนี้ได้ไหม
โอ้มึงจำมาเลยดีกว่า มึงจำไม่ได้เลย
ไม่เอาไม่จำ
มึงมีสกอตเทปไหม
เออมึงจำไม่ได้เลย
มึงมีสกอตเทปไหมกูอยากแปะ
เออมึงจำไม่ได้เลย รีบจำไม่ได้นี่นะ
ในฐานะที่ผมเป็นประธานนักเรียนและต้องใช้สื่อในการประชาสัมพันธ์ข้อมูลให้แก่เพื่อนนักเรียนและคุณครูได้ทราบอย่างทั่วถึงและรวดเร็ว
หายหน้าโรงเรียนไป ดังเกิน หายข้างห้องน้ำไป
ปิดก่อนนะ
ไม่ต้องไป
บันทึกอยู่เดี๋ยว
สาม
ในฐานะที่ผมเป็นประธานนักเรียนและต้องใช้สื่อในพ่อมึงเหรอ
นี่กูบอกให้นะ
กูไม่ไหว
มึงกดเลยนะมึงวิ่งไปเลยมึงวิ่งไปเลยมึงวิ่งแบบว้าไปเลย
ทำอะไรกันกูไม่เข้าใจ
ไอ้เหี้ยเนี่ยผมมาขับปั๊บกูขับต่อ
โอเคพูดอย่างนั้นเลยตามสบายมึงอย่าพูด
ต่อเดี๋ยวกูไหว้ไหม
อะไร ต่อเราไปเลยเดี๋ยวค่อยตัดออก ช่วงแรกตัด
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ในฐานะที่ผมเป็นประธานนักเรียนและต้อง
เอาใหม่เมื่อกี้มันเสียงเข้า เสียงกูอะ
ไอสัตว์
เมื่อกี้เสียงกูเข้าว่าตัดเลย
โอเคต่อ
เอา 1 2 1 2 3
แม่งให้กูไม่เข้าใจเลย ในฐานะที่ผมเป็นประธานนักเรียนและต้องใช้สื่อในการประชาสัมพันธ์ข้อมูลให้แก่เพื่อนนักเรียนและคุณครูได้ทราบอย่างทั่วถึงและรวดเร็วหากผมไม่มีสื่อที่ดีอาจทำให้ข้อมูลล่าช้าและผิดพลาดได้ ผมจึงคิดว่าสื่อเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับซึ่งในชีวิตประจำวัน มีสื่อเป็นจำนวนมากเช่นการสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตผ่านสังคมออนไลน์หรือที่เราเรียกกันว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือกระทั่งการถ่ายทอดข้อมูลผ่านสื่อวิทยุโทรทัศน์ ก็ล้วนแต่เป็นวิธีที่สื่อที่มีความถูกต้องแม่นยำและรวดเร็ว สุดท้ายนี้ผมคิดว่าการ ชีวิต
จะได้อยู่แล้ว
เฮ้ยเริ่มจากสุดท้ายนี่เลยเริ่มไปตัดได้
เริ่มอยากไปตัดเลยกูขอร้องกูไม่ไหวแล้วเหนื่อย
เทปไปตัด โอเคสุดท้ายนี้
กูไม่เคยมาอ่านตรงนี้ไงก็เลยอ่านไม่ออกก็ได้วะ
รู้ไหม
โอเค
แต่มึงรู้ไหมกูพยายามอั้นมากแค่ไหนแล้วที่พูดกูต้องมองไปถึงแอร์โอ้ยแอร์มันหมุนทำงานได้ซีเรียสเอาไว้ แล้วก็เห็นหน้ามึงลอยมา
เร็ว
คิดว่าการสื่อสารที่ดีนั้นย่อมเป็น
เดี๋ยวแบตหมดเดี๋ยวแบตหมดกูไม่อยากปิด ไอ้เหี้ยมึงยืนเดินไปทำไม
การสุดท้ายนี่ผมคิดว่าการสื่อสารที่ดีนั้น
เดินมึงยืนที่เดิมไหมเดี๋ยว
ย่อม มึงช่วยอ่านให้กูฟังหน่อยดิ
ไหน
2 3
สุดท้ายนี้ผมคิดว่าการสื่อสารที่ดี
อะไรของมึง เอาเร็วไป
เอาเลย
1 2 3
สุดท้ายนี้ผมคิดว่าการสื่อสารที่ดีนั้นย่อมขึ้นกับสื่อที่ดีด้วยขอบคุณครับ